ถ่ายในน้ำเลยนะเพื่อนๆดูดิ <laughs> คนแบบนี้ไงถ่ายวิดีโอในน้ำครับนี่อันนี้เป็นรถไฟสายภาพยนตร์ครับ ตัวอะไรเพื่อนๆเดาดูนะครับ เฮ้ยรูตรงนี้มีมือโผล่มาแล้วเจ้าเปา โอ้ยเอาเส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 โอ้โห เจ้าเปา ตรงหลังรถแมคโครนะมีไซเรนเฮดด้วยนะ เอาเอาหายไปแล้ว ดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ที่ดินที่นี่ ไปที่ไหนก็เจอทั้งที่ห้องแถวก็ถล่มดินแถวเนี้ย
อ๋อโอเคครับ
ซื้อรถบังคับมาใหม่
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเอามารีวิวคันนี้เหรอ <laughs> คือคือเพื่อนๆเมื่อกี้พี่ต้าบอกว่าซื้อรถบังคับมาใหม่ครับ รู้ไหมว่ารถบังคับพี่ต้าอยู่ไหน นี่รถบังคับพี่ต้าเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มันรถแมคโครโถเอ้ยจะบังคับยังไงล่ะตรงนี้เขาถมดินใหม่นะครับเพื่อนๆจำได้ไหมว่าเวลาที่เรา
เต็มกำแพงเลยอะเต็มกำแพงเลยอะ
ใช่เวลาเรามาถ่ายคลิปกันเราจะมาถ่ายแถวๆนี้ครับแต่ว่าตอนนี้เขาถมดินเรียบร้อยแล้วนู่นสมาชิกเราอยู่นู่นสองคนครับ นี่เป็นไงชูมือบ๊ายบายให้กล้องหน่อย นี่สมาชิกเราครับ ก็คือวันนี้เราก็เลยจะพามาดูว่าเขาถมที่ไปถึงไหนแล้วครับ โดยเขาใช้แมคโครในการถมนะนี่ไม่ใช่รถบังคับพี่ต้าหรือว่าหรือว่าพี่ต้าเอามาจริงๆเฮ้ยเอามาได้ขับแบบนี้ได้ไหม
ดิน
ไม่น่าได้โอเคครับ
ถ้าหนูอุดดินทุกดินที่ที่มีรูอ่ะ
อ๋อใช่เพื่อนๆจำได้ไหมตรงเนี้ยจริงๆมันมีมันมีที่รูที่พี่ต้าตกบ่อยๆครับแต่ว่าตอนเนี้ยกบไปแล้วครับ พอนั้นพี่ต้าตกไปสามรอบอ่ะ
หมายถึงรูรูที่เนี่ยรูตรงเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อ
รูแบบนั้นอุดรูไปหมดแล้ว
อ๋อโอเคโอเคไป
หนูเจอเหมือนทองเลย
ไปดูไปดูฝั่งนู้นว่าเขาถมไปถึงไหนแล้ว
เจอเหมือนทองแบบ
ได้ได้ได้ไปตามเจ้าบ่าวไปดูครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ทำเรียบๆนะเพื่อนๆก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยครับ เราต้องค่อยๆครับ
เนี่ยรูเยอะเลย
อืมนี่ตกลงไปหัวทิ่มเลยนะเนี่ยอ๋อฝั่งนี้เขายังไม่ได้ถม เดี๋ยวเขาก็ถมหมดนี้เลยครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าคุณพ่อเดินตรงไหนนะครับนี่คุณพ่อเดินบนรั้วครับ <laughs> พอดีเขาทำรั้วไว้ โอเค
ดูดิมีรูเนี่ย
โหก้อนหินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆไหนไม่รู้
รูพ่อมีรู
มันมีตัวอะไรด้วย ไปไปไปสำรวจดู
มีทองลองสีดูสีเหลืองๆดิ
เดี๋ยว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  เฮ้ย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 รูตรงนี้มีมือโผล่มาแล้วเจ้าเปา โอ้ยเอาเอาเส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 โอ้โหฟาดมือฟาดมือพัวพัว เรียบร้อย โอ้อันนี้เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาแข่งขันกันนะเพื่อนๆ ก็คือใครยกดินไหวเนี่ยก็คือชนะไปเลยเดี๋ยวเราเลือกก้อนดินว่าจะยกก้อนไหนนะครับเดี๋ยวคุณพ่อเป็นคนเลือกให้ครับนี่ เอาก้อนนี้เลย อ่าเดี๋ยวดูพี่ต้ายกก่อนนะครับ เออ ถ้าถ้าเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ต้าด้วยนะให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ หนึ่งพัน แชร์
ให้ดึง
เออดูพี่ต้าจะยกแล้ว โอ้โหไม่ไหวจบ
เล็กซื้อเหรอ
โอเคโอเค
ต้องใช้
อ่าตาเปาครับตาเจ้าเปาครับตาเจ้าเปาเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะยกก้อนนี้ไหวไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ก้อนใหญ่กว่าเจ้าเปาอีกอะ
เหมือนทอง
เอ้ยมีทองด้วยเหรอ
แต่ว่ามันไม่น่าใช่บางอันน่าจะใช่บางอันน่าจะไม่ใช่
อ๋อ
ให้ดูสีเหลืองๆดิอันที่มี
ไหนไหน
เหลือง
ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ ดูก้อนนี้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ต้ามามาเทียบนะดูลบกัน นี่ดูไซส์ก้อนนี้ดูไซส์ก้อนนี้ ใหญ่เท่าพี่ต้าจริง
ดูก้อนนี้ดิเหมือนทองเลยนะ
ไหนไหนไหนมาดูครับเจ้าพ่อบอกว่าเจอทองแล้วลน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  ไม่ใช่อ่ะดินชัดๆใครว่าเป็นทองครับ อันนี้ให้ดูรถแบ็คโฮเต็มๆนะคันใหญ่มากแต่ว่าเราไม่ได้ดูตอนที่เขาทำงานนะเจ้า เจ้าพ่อ ตรงหลังรถแมคโครนะมีไซเรนเฮดด้วยนะ เอาเอาหายไปไหน โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ต้าจะไปเอารถของเล่นมาขับชนมันนะครับ ขับได้ไหมสรุป ไม่ได้ <laughs> โอ้ย มันไม่มีน้ำมันโถเอ้ย เราก็นึกว่าขับได้เอาขึ้นไปฝั่งนู้นครับ สมาชิกสมาชิกเรามาตีแบดกันนะครับ เราต้องปีนขึ้นเขาฝั่งนี้ไปครับ โอ้คุณหาทองเหรอ ฮึบ ฮึบอุ้ยย่อ อ๋อเรียบร้อยเจ้าเปา รองเท้าหายไปแล้ว อันนี้แมคโครจริงๆนะไม่ใช่แมคโครของเล่นนะครับ โอ้ คันมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย ดูดิดูดิเนี่ยคันมันเริ่มเลย ดูที่ตักเนี่ย นี่ไงพี่โฟกกำลังจะมาขุดทองครับ เดี๋ยวใช้ไม้แบตมาขุดทองเนี่ยนะ ชึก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 เรียบร้อย เอาส่วนเจ้าเปาไปไม่ได้ครับ <laughs> เท้ายังติดอยู่ สมาชิกมาอีกหนึ่งคนครับน้องเฟียครับนู่น อยู่ไกลๆ
เฟียมาได้บายบายไม่รู้
มีรูอะไรมีรูอะไร
เฟียมาเดินเล่นครับ
อ๋อ มีไหมมีรูอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรไหมเอ้า
ไปแล้วจ้า
เอาเจ้าเปาไปแล้ว
เอาลูก
ผมบอกว่าแถวนี้มีสมบัติครับน้องเฟียก็มาด้วยครับ
พ่อจะทองเหรอจะทองให้พ่อหักดูดิให้พ่อเฮ้ยเจอหินหยก
ไหน มีไหม เฮ้ย
ไง
เจอ
หินหยก
เฮ้ย
หินหยกใช่ไหม
หินหยกจริงเหรอ
ว้าย
ไม่ใช่หรอเพราะว่าก้อนหิน <laughs>
ไม่ใช่หินหยก
ไม่ใช่หินหยกหรอก
ดูตีนสิตอนไม่ใส่
เปล่าครับ ไปขุดมาครับ ได้เพชรของจริง ว้าว เฮ้ย
เฮ้ยไปขุดมาจริง
เฮ้ยดูดิ นั่นดูดิ
มัน
แวววับเลยอะ
หินปลอม
ทำไมมันดูใหม่ๆจังเลยอะ
ไป ไปขุดมาจริงครับ
<laughs> เดี๋ยวทำไมมันใหม่จังอะ
ดูขอหน่อยก็ไปล้างน้ำมา
โอ้ล้างน้ำมาจะเริ่มบังคับรถบังคับของตัวเองนะครับ
แต่น้ำมันมันก็หมดอยู่
อ๋อน้ำมันหมดโถเอ้ย ดูพอเทียบตัวเด็กๆกับรถนะ นี่พอเทียบตัวเด็กๆกับรถ นี่มาเริ่มเทิม ส่วนส่วนน้องเฟียอยู่นี่ครับ นี่วันนี้เราเดอะแก๊งมากันเต็มนะครับ วันนี้เราก็คงจะประมาณนี้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ วันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยหอภาพยนตร์ยนต์ยนต์ยนต์ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เจ้าเปาจะพาไปทัวร์รอบๆนี่เลย นี่ตรงนี้มีแบบให้เขาให้ถ่ายรูปด้วยนะ ภาพยนตร์เสียง สีกรุง อันนี้ก็จะมี คนขายตั๋วอยู่หุ้ยมีภาพยนตร์เก่านะตรงนี้ ใช่ใช่ใช่เขาให้ดูอะไรได้ เดี๋ยวนี่ครับเจ้าเปาก็มาคบคิดกับเพื่อนอยู่ตรงนี้ เป็นไงเพื่อน นายคิดว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาดีไหม นี่อันนี้ก็เป็นที่ขายตั๋วครับ มีลิงมีลิงนี่ข้างในเนี่ยก็จะมีวิดีโอเก่าครับให้เราเข้าไปดูครับนี่ เนี่ยเมื่อกี้ที่เราเข้าไปดูนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ยเขาจะไม่ให้บันทึกภาพเคลื่อนไหวนะครับก็จะเป็นภาพยนตร์แบบโหโบราณมากเลยว่าเวลาโบราณเขา ถ่ายภาพยนตร์แล้วภาพยนตร์ออกมาประมาณไหนครับ นี่แล้วเราก็เข้าไปชมได้ทุกที่เลยครับนี่อันนี้ก็จะเป็น ภาพยนตร์แบบโบราณเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้คือทุกโซนในนี้ก็จะเข้าชมฟรีครับด้านในก็จะมีสิ่งประดิษฐ์ของโทมัสอันวาเอดิสันครับที่อธิบายไว้ว่าเครื่องบันทึกเนี่ยทำยังงานยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อครับนี่หอใหญ่มาก นี่ มีใครคิดอยู่ตรงนี้เฮ้ย เวลาเขาถ่ายเขาถ่ายในน้ำเลยนะเพื่อนๆดูดิ <laughs> คนแบบนี้ไงถ่ายวิดีโอในน้ำครับนี่อันนี้เป็นรถไฟสายภาพยนตร์ครับ รถไฟหลวงสายภาพยนตร์ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะเป็นรถเก่านะครับน่าจะเป็นรถขายยาสมัยก่อนครับว่าแบบจะมีหนังฉายหรือเปล่านี่ นี่รถคันนี้ใหญ่มากรถหนังขายยา
Yes.
นี่อันนี้ก็จะเป็นรถหนังขายยาครับนี่
เราอยู่ในห้องนี้อ๋อ
ใช่มีจอภาพยนตร์สมัยโบราณด้วยนี่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ตึกหลังหอภาพยนตร์ตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับไป
Okay.
ตามเจ้าเปาไปครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวเจ้าเปาก็จะไปจับมือกับนักแสดงนะครับ นี่เขาเป็นนักแสดงอะไรเหรอเนี่ยอ๋อ ดูสิคนจับมือเขาจนมือลอกหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมครับคุณลุงครับ ก็จะมีนิทรรศการทั้งหมดห้าชั้นด้วยกันครับ เนี่ยก็สามารถขึ้นไปดูแต่ว่าด้านในเนี่ยเขาไม่ได้ให้อัดวิดีโอนะครับเราก็เลยไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะไปตรงที่แบบดาราเขามาประทับมือไว้นะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีใครกันบ้างครับ เป็นรอยมือกับรอยเท้าของดาราดังๆนะครับที่ได้ประทับอยู่ในหอภาพยนตร์นี่โอ้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้จักใครกันบ้างครับ ดาราหน้าหยก นี่สุริยา ชินพันธ์สวิน รัตนประชาไม่รู้จักเลยครับ <laughs> พ่อไม่รู้จักเลยสักคนหนึ่งครับ นี่ เออนี่ ยุรนันท์ ภมรมนตรีครับอันนี้แซมครับแซมยุรนันท์ โอ้อันนี้อันนี้ค่อนข้างใหม่อยู่ปีหกเจ็ดครับสุประวัติปัทมสูตรครับ
Okay.
ธงชัย ประสงค์สันติ
หกสิบเจ็ดนี่ใกล้มากเลยนะนี่
อ๋อ เรย์แมคโดนัลก็มีครับอันนี้
Yes.
สมชายเข็มกัดครับสมชายเข็มกัดอันนี้พ่อรู้จักโอ้โหเท้าลึกมากเท้าลึกมาก
เอ้าเขาอยู่ในนี้นี่
นี่ก็จะเป็นที่ที่แบบว่าดาราดังๆนะครับเขามาประทับมือรอยมือกับรอยเท้าไว้นะครับ
แล้วหนูอ่ะ
ใช่หนูเป็นเฮ้ยนี่ไง อันนี้โฟกัส จิรกุลครับแฟนฉันน้อยหนาที่แสดงเป็นน้อยหนาครับ
พ่อมาดิ
เขาเรียกว่าลานดาราครับ เป็นที่สำหรับดาราภาพยนตร์ ฝากรอย พิมพ์ไว้เป็นอนุสรณ์เหมือนกัน เฮ้ยอันนี้มีหน้ากากด้วย เห็นไหมมีหน้ากากเลยนะเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเจ้าป้าจะพาไปดูครับคนที่มีปูครับ คนไหนนะ ที่มีปูอยู่ด้วย โอ้อันนี้มีรูปปูครับก้ามปูครับก้ามปูวิทยา นี่
กระปูคู่ใจ
หล่อ เขากำลังถ่ายภาพยนตร์อยู่นะ ไปไป นี่ โอ้นี่โหเป็นภาพยนตร์ต่อสู้ครับโอ้โหเจ้าเปาครับ เป็นภาพยนตร์ต่อสู้ที่เขาถือก็จะเป็นแผ่นฟิล์มนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพยนตร์เนี่ยเมื่อก่อนต้องใช้แบบหมุนครับหมุนฟิล์มไปเรื่อยๆหมุนหมุนหมุน
ใช้ได้ไหม
อันนี้ใช้ไม่ได้ครับเนี่ยเขาทำไว้จำลองเฉยๆครับไม่สามารถใช้จริงได้นี่ นี่เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนบ้านหมุนได้เลยนะเพื่อนๆ จริงๆเพราะว่ามันมีล้อครับเนี่ย มันสามารถหมุนเป็นวงกลมได้เหรอ เขาก็จะจำลองแบบที่สตูดิโอสมัยก่อนนะครับแบบข้างบนสามารถเปิดปิดได้ครับเพื่อรับแสงธรรมชาติแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีล้อครับสามารถหมุนไปตามดวงอาทิตย์ได้ว่าแสงมาจากทางไหนครับ ว้าว แย่แล้วครับเพื่อนๆมีไซเรนเฮดยืนอยู่ตรงนั้น เฮ้ยมันมาทำไมอ่ะ เฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ย หายไปไหนไม่รู้อะไปไปไปดูเจ้าเปาก่อนดีกว่า ไปไปไปตามเจ้าเปาไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในนิทรรศการภาพค้างติดตากันนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้เดี๋ยวเราเป็นรอบสุดท้ายเลยนี่เจ้าเปาก็เลย
Okay.
มาอยู่กับตัวอะไรเนี่ย มนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า นี่มันคือตัวนี้มันคือตัวนี้ ความลับที่ทำให้เกิดภาพยนตร์ซ่อนอยู่ในห้องนี้แหละ เข้าไปดูกันเถอะอย่างเงี้ย นี่นี่เราไปห้องแรกนะครับนี่เขาบอกว่าจะมีเพื่อนๆพี่ติต้าอยู่นะนี่นี่หนึ่ง อันนี้คือห้องพี่ติต้าครับ
Yes.
ทุกคนเข้าสู่บ้านอันอบอุ่นของเรา
เขาก็จะเล่านิทานให้เราฟังครับ
ขยับเข้ามาใกล้ๆสิ ฉันมีเรื่องราวมากมายจะเล่าให้ฟัง นี่คือปู่ของฉัน นานมาแล้ว ครอบครัวของพวกเราอาศัยอยู่ในดินแดนที่อยู่ห่างไกลทางทิศเหนือ
นี่เป็นภาพแบบว่า ภาพสมัยโบราณแต่ว่าเคลื่อนไหวได้ครับ เฮ้ยนี่ไงเจ้าหมูตัวนั้น นี่ไงวิ่งแล้วคนไปล่าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเล่นเหงาเล่าเรื่องครับ อืม
ตัวอะไรลูก
มีตัวอะไรบ้างเพื่อนๆเดาดูนะครับ
ดูออกทั้งหมดแหละแต่ไม่
นี่ ตัวอะไรเพื่อนๆเดาดูนะครับ
หมู
มีสัตว์หลายตัวเลย นี่เป็นช้างนะครับ เขาก็จะให้น้องๆเล่นนะครับ อ่าก็จะเป็นรูปเงาเกิดขึ้น ได้เวลาขึ้นเรือแล้ว
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อ นี้เวลาเราเดินภาพจะขยับครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเห็นไหม ภาพก็จะขยับครับ แต่เราต้องเดินนะเพื่อนๆ นี่มันจะหมุนแบบนี้ครับ ก็จะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหว ถ้าอยู่อยู่นิ่งๆแบบนี้จะไม่เคลื่อนไหวนะครับ แต่ถ้าเราหมุนปุ๊บจะเคลื่อนไหวได้ นี่
อุ้ยเสือเสือจับ
เหมือนม้าวิ่งครับ เหมือนม้าวิ่ง
หนูไม่เห็นเลย
หมุนเร็วๆก็จะเหมือนเขาใส่หมวกอยู่ครับนี่ นี่จะเหมือนเด็กครับ กระโดดขึ้นหลังกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องลองเล่นนะครับ ตอนนี้ หลังจากฟังบรรยายจากพี่เขาเสร็จพี่เขาก็จะให้เรามา ลองเล่นดูนะครับนี่อันนี้เป็นภาพแอนิเมชันจากการปั่นครับ มันก็กระดุกกระดิกไปมา นี่อันนี้ก็ของคุณพ่อนะครับ พอปั่นไปมันก็จะเคลื่อนไหวได้ ตืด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  นี่อันนี้เขาก็มีสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่นครับ แล้วก็จะมีด้านข้างๆตรงนี้ครับ ก็คือสามารถหมุนเล่นได้ นี่อันนี้ เป็นพวกพี่ติต้าครับ เดี๋ยวเราต้องหมุนเร็วๆนะครับ ทำให้ภาพมันแบบค้างติดตา นี่อันนี้ด้วย อันนี้พอหมุนมันก็จะเหมือนเป็นลูกกลมๆเคลื่อนไหวได้ นี่เราก็มีแอนิเมชันให้น้องๆดูแบบนี้ครับ เป็นเกม อันนี้ก็ฝึกให้น้องๆพากย์เสียงได้ครับตรงนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆ
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านเตี๋ยวในซอยอีกแล้วครับ นี่ก็คือเราเคยมากินข้าวกันบ่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสัตว์กันครับว่าที่เนี่ยเขามีสัตว์อะไรบ้าง อ่ะไปครับ เดี๋ยวตามเจ้าเปาไปครับ นี่ที่แรกที่เจอครับก็คือ ปลา ไหนมีไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเล็กๆ
มีปลาไหม อ๋อ มีตัวเล็กๆเฮ้ย โอเคครับ นี่มีที่ให้นั่งชมปลาด้วย เดี๋ยวไปดูสัตว์อย่างอื่นก่อนครับ เฮ้ย อันนี้เขามีแบบว่าเป็น นี่เหมือนคนจีนเลย นี่แล้วก็เลาะเข้าไปในรั้วต้นไผ่ครับ ไผ่แบบนี้สวยมากเลยนะครับ ไม่รกด้วย อ้าวเจ้าเปาหายไปไหนละ นี่ อ๋อ มีที่นั่งแบบนี้ครับ มีเปลด้วย อ๋ออันนี้นี่เขาแบ่งกันเป็นบ่อเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะมีสัตว์อะไรบ้าง ไปไปไปตามเจ้าเปาไปครับ
Okay.
นี่เดี๋ยวเรามานอนเล่นตรงนี้ได้นะครับบรรยากาศดีมากนะเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวไปดูว่ามีสัตว์อะไรบ้างครับที่นี่ครับ ไหนไหนมีตัวอะไร อ๋อเป็นไก่แจ้ครับเพื่อน
สองตัวบ้านเราก็มีนะ
ๆนี่อ๋อนู่นนู่นนู่นอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยเนาะ แล้วดูในบ้านมันมีตัวเฮ้ย เปา พ่อเจอสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนบนโลกใบนี้ กระต่ายม่วง กระต่ายตัวสีม่วง เดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะหาเจอไหมนะครับ นี่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ ไปพาเพื่อนๆไปดูครับกระต่ายสีม่วงค่อยๆย่องไปนะ จะเจอไหม
มันใช่เหรอ
เฮ้ย ใช่กระต่ายไหมไปดูใกล้ๆกัน มันเป็นสีม่วงอะเพื่อนๆเอานกตายอย่าไปยุ่งกับมัน นี่ไง นี่มันคือกระต่ายม่วง เฮ้ย ทำไมกระต่ายมันเป็นสีม่วงอะ
เหมือนอะดูดูจมูกมันดิ
เออนั่นน่ะดิ เพราะว่าเขาน่าจะทายามากกว่า <laughs> นี่แล้วก็ มีห่านอยู่ตรงนี้ด้วยครับเพื่อนๆมีอยู่ในราวด้วยนะแล้วก็มีอยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง
Okay.
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลานะครับ เจ้าเปาไปซื้ออาหารปลามาแล้วสิบบาทนี่เขาจะใส่ขวดไว้ให้แบบนี้นะครับนี่ให้เพื่อนดูก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนที่ดีกว่าไปนั่ง
นี่
ไปนั่ง
อ๋อตรงนี้มีที่ให้นั่งให้อาหารครับ อ่ะ นี่โอ้โหสบายเลยครับ เดี๋ยวดูว่าปลาเยอะหรือเปล่า
ปลาแถวนี้เยอะ
Okay.
เห็นไหม
มีตัวเล็กด้วย
มาโอ้เป็นปลาคาร์ฟเป็นปลาคาร์ฟเดี๋ยวดูก่อน ฝั่งนั้นนะ อ๋อฝั่งนี้จะเป็นตัวเล็กๆครับ
ตอนนั้นไม่ อืมจะเอาตัวเล็กๆให้สงสาร
อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟ
ตัวเล็กๆก็แย่งเลยนะ
แต่มันไม่ยอมขึ้นมาเลยนะ <laughs> สงสัยจะอิ่มแน่เลยครับ
เล็กอะ
อืมมีแต่ตัวเล็กๆนะเพื่อนๆเห็นไหม มันบุ๊บบับบุ๊บบับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวมันจะโผล่มาอีกหรือเปล่าครับ มาไหมอุ้ยนู่นนู่นทางนู้นโอ้โหไม่ทันไม่ทันถ่ายเพื่อนๆดูไม่ทันครับ อึ๊บมาแล้วโอ้โหอย่างไวอ่ะ เฮ้ยเจ้า อันนี้แสดงว่ามันไม่ค่อยคุ้นชินกับคนครับเพื่อนๆมันก็เลยรีบโผล่ขึ้นมากินเสร็จแล้วมันก็ รีบดำลงไปเลย
Okay.
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วตอนนี้เริ่มเยอะแล้วครับ
อ่า
โอ
อาหาร้
เยอะแล้ว งับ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 อืม กินกันเพลินเลยครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปานั้นให้อาหารปลาไปก่อนนะครับ
ถ้าเข้าไปกินข้าวได้
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
Okay.
โอเคครับตรงนี้ก็จะมีของให้เด็กเล่นเพียบเลยนะมีชิงช้าแล้วก็มีแทมโพลีนด้วยส่วนเจ้าเปานั้นก็คือกระเด้งดึงๆอยู่ตรงนี้
ช็อกโกแลตแคร์ ช็อกโกแลตแคร์
นี่ตรงนี้มันมีกุ้งด้วยครับ
อ๋อนี่มันคาบ มันนี่คาบมัน
อ๋อ อุ้ยกุ้งสีฟ้าเพื่อนๆดูดิ
มีนะพ่อมี
อ๋อตัวข้างในพ่อนึกว่ามันตาย มันตายไหมหรือว่าคืออาหารมัน
มันคือ มันคาบ มันคือคาบ
แล้วก็มีปลาในนี้เต็มไปหมดเลยครับ
มันคือคาบเหมือนกระเป๋าซอสชีสฮะบายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะโอ้บ๊ายบายไปแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับช่อง pao story เอ้า
เราเจอคนถือมา
ช่องเปาแล้วเดี๋ยวช่องเปาแต่ว่าเจ้าเปาไปไหนอะ เอ้าโอ้โหยืนเต้นอยู่ตรงนู้นนั่นเองนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมครับคือเมื่อช่วงสงกรานต์ที่แล้วเนี่ยพี่ต้าซื้อปืนมารอนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เล่นเกมกันเลยแต่ว่าวันนี้พอดีปืนเจ้าเปาระเบิดไปแล้วครับพังไปแล้วทีนี้เราก็เลยจะมาใช้ปืนอันเดียวแต่เราเล่นเกมครับวิธีการเล่นเกมของเราก็คือนี่เราจะมีเป้าอยู่ตรงนี้ครับ เป็นเป้าสีทำจากกระดาษนะครับทำจากกระดาษนี้ นะเราก็จะให้ยืนยิงจากตรงนู้นครับถ้าสมมุติว่า จะจับเวลาครับใครยิงทะลุเป้าได้ก่อนก็ถือว่าเป็นคนชนะนะครับเริ่มต้นเราตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาให้พี่ต้ายิงนะครับ โอเคครับพร้อม เริ่มแล้วนะครับจับเวลาแล้วครับตอนนี้ เอาละครับเดี๋ยวดูว่าจะขาดตอนวินาทีที่เท่าไหร่นะครับ เฮ้ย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 ยังยังเฮ้ยเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเพื่อนๆเริ่มขาดแล้วเริ่มขาดแล้วโอ้โหจะหมดเปลือกหรือเปล่าเอ้ยขาดแล้วขาดแล้วโอ้โห ใช้เวลาไปทั้งหมดสิบห้าวินาทีครับเพื่อนๆ เอาละครับต่อไปครับจะเป็นคิวของเจ้าเปาครับครับเจ้าเปาจะเป็นเป้าสีแดงนะครับจะเป็นเป้าสีแดง นะครับอ่าเป้าอันนี้เก็บไปก่อนนะครับ อ่าอย่าขยับอย่าขยับอ่าพี่ต้าดูดน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตาเจ้าเปานะครับ โอเคเดี๋ยวเปาพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาครับเอาแล้วครับ เจ้าเปายิงกระหน่ำไปแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะยังไง ผ่านไปแล้วหกวินาทีครับ ผ่านไปแล้วหกวินาทียังยังยังไม่ขาดครับ จะขาดหรือไม่ขาด ดูเจ้าเปาเล็งอยู่นู่นครับ โอ้พี่ต้าเอากำลังใจให้เฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เริ่มแล้วจะทะลุไหม เฮ้ยเฮ้ยน้ำหมดหรือไงน้ำหมดหรือไง ผ่านไปแล้วยี่สิบวิครับจะขาดแล้วจะขาดแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยน้ำหมดน้ำหมดต้องเติมครับต้องเติมก่อนไปเติมน้ำเร็วโอเคครับเติมน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำหมดไปนะครับ เออมาลุยกันต่อครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับยิงต่อครับ เฮ้ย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 จะขาดแล้วจะขาดแล้ว พวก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 เรียบร้อยครับขาดไปแล้ว รวมระยะเวลาไปทั้งหมด ห้าสิบวินาทีครับจัดการไปแล้วครับทะลุคามจริงๆขึ้นมาแล้วครับพี่ตากับเจ้าเปาครับ เอ้ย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  เอาละครับตอนนี้เจ้าเปาถูกรุมกระหน่ำครับอ่ะพ่อเอาอันนี้ไว้ให้ปกป้องเจ้าเปาครับ นี่เอาไว้ป้องกันได้ <laughs> ป้องกันไม่ได้เลย โอเคครับวันนี้เราก็คงจะพอประมาณเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบายครับพี่ต้าครับ บ๊ายบายครับเจ้าเปาครับเปียกไหมครับ <laughs>